บทบาทการแสดงที่สำคัญครับ
เกิดเป็นตลกลิเกตัวโจ
โอ้โห
กอย่างเรา อาภัพอับเฉา
ดาวตลกถาวรพรทวีครับ
ไม่มีใครเขา
ขอบคุณเสียงปรบมือที่มีให้
รักใคร พระเอกมาลองแม่แม่ก็คงมาลาย
เสียงดี
ถาวรเป็นโจ๊กแม่ยกไม่เห็นใจ
ไม่เหมือนนิสัย
โจ๊กให้พรวอนไหว มาลายไม่ได้สักแดง อวยพรเจ้าภาพให้ท่านรวยทรัพย์สุขสันต์ ให้รวยไวๆมาให้รางวัลใครไม่ให้ฉัน จะแช่ง แช่งให้ถูกหวยให้ร่ำให้รวยอย่างแรง แช่งให้มีสุขอย่าได้มีทุกข์แทรกแซงถ้าถูกหวยรวยแบ่งขอใบแดงๆสักใบกูเหลือน้ำแล้วเหรอเนี่ย ถาวรเป็นโจ๊กให้ท่านตลกเฮฮา ให้ท่านสุขหันษา
ขวามือวอน
ไม่ถูกอุลาอย่าไล่ แม่แม่บอกมาให้เล่นหา ไวๆวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันจะหาอย่างไง มติช้าติไวแล้วก็ไม่ให้ รางวัล หน้าโลงตลกแต่หลังโลงโจ๊กเศร้าใจ อยากมีแม่ไม้ ไว้เป็นคู่ไม้คู่มันโอ้แม่ร้อยช่างจะมีใครบ้างรักฉัน รักกับตัวโจ๊กแล้วจะไม่โศกไม่สัน โจ๊กสนุกทุกวันจะทำให้คันทั้งคืน
เสียงร้องจากถาวรนครหลวง
รับรองเลยจ้ะ ปิดไมค์ไอ้ควายทันทีดิ ใครเนี่ยเหยื่อใครเนี่ย กูออกคนเดียวต้องเป็นเหยื่อกูแน่เลยเนี่ย
ให้เจ็ดลูก
ขอบขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ให้ถาวรนะครับ
ให้ร่ำให้รวยนะคุณพี่ขอบพระคุณนะครับผมให้ร่ำให้รวยนะขอบพระคุณครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ครับผม ขอบพระคุณพี่ตังด้วยนะครับผม
รับรางวัลด้วยครับขอบคุณรางวัลน้ำใจ
กูออกช้ากว่าไอ้เมิร์ฟไอ้เหี้ยเอาโตเกียวไปแดกเหลือน้ำเปล่าให้กูแล้ว แต่มึงกินโตเกียวมึงไม่มีน้ำเปล่ามึงก็ติดคอ ไม่แบ่งให้กูกินนะสวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องกันสักหน่อยถึงเสียงผมไม่ อร่อยเอามาฟังกันหน่อยครับท่าน อย่าเพิ่งหนีไปนอนกันเสียก่อนนะครับเลิกแล้วนะค่อยกลับ พร้อมกัน
สุดยอดดาวตลกแห่งจังหวัดสิงห์บุรีครับถาวรพรทวี ผู้มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์